กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ คุณผู้ฟังวันนี้อยากชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนองค์กรค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าหลายองค์กรให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนนะคะแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นเป้าหมายด้านความยั่งยืน พูดถึงเรื่องของการทำ ESG ใส่ใจเรื่อง ESG เรื่องนี้เนี่ยมีความสำคัญสำหรับองค์กรอย่างไร แล้วก็มีความหมายยังไงในตอนนี้วันนี้ชวนคุยกันค่ะกับดร.ชาริกาชานันทพิพัฒน์นักวิชาการการดำเนินธุรกิจและการพัฒนาที่ยั่งยืนของ TDRI นะคะ ดร.ชาริกาคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาลสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะเรื่องของความยั่งยืนองค์กรนี่มีนิยามว่ายังไงแล้วก็เขามีการชี้วัดยังไงว่าองค์กรเนี่ยมีความยั่งยืนดูจากอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เราจะได้ยินคำว่าความยั่งยืนองค์กรหรือว่า ESG เนี่ยค่อนข้างมากเลยนะ ภาคธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็กเนี่ยในปัจจุบันถูกแรงกดดัน แล้วก็ แรงขับเคลื่อนหลายๆด้านเลยให้ผนวกเรื่องความยั่งยืนเนี่ยเข้าไปในการดำเนินธุรกิจนะคะ หรือปัจจุบันเนี่ยความยั่งยืนตรงนี้เราเรียกสั้นๆเป็นตัวย่อว่า ESG ใช่ไหมคะ ที่มีปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า
ค่ะ
environment สังคมหรือว่า social แล้วก็ governance ในเรื่องของธรรมาภิบาลเข้าไปในการดำเนินธุรกิจนะคะ นอกเหนือไปจากปัจจัยทางด้านการเงินหรือว่าการทำกำไรนะคะ ก่อนที่จะเล่าเรื่อง ESG เพิ่มเติมเนี่ยอาจจะขอขยายความเรื่องแรงกดดันที่เล่าไปเบื้องต้นก่อนว่ามีแรงกดดันอะไรบ้างนะคะ ในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนขึ้นนะแล้วก็ประเทศไทยหรือว่ารัฐบาลไทยหรือภาคธุรกิจเนี่ยมีการสัญญาหรือว่ามีความมุ่งมั่นระดับนานาชาติระดับประเทศว่าจะมีการพัฒนาเรื่องความยั่งยืนตั้งเป้าหมาย
ค่ะ
carbon neutral หรือว่า net zero ต่างๆเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในทางอีกทางหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นของกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องประเด็นความยั่งยืนมากมายเช่นในตอนนี้ประเทศไทยเองก็มีร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยขึ้นมาด้วยซึ่งอีกหน่อยเนี่ยก็จะเป็นกฎเกณฑ์ใหม่ๆขึ้นมานะคะแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทขนาดใหญ่ ที่นอกจากจะมีกฎเกณฑ์ต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีแรงกดดันเรื่องของการต้องการลดผลกระทบต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนอกจากของตัวเองแล้วเนี่ยก็เลยไปชวนซัพพลายเออร์หรือว่า คนที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานของตัวเองเนี่ยตั้งเป้าหมายลดผลกระทบตรงนี้ด้วยก็จะเป็นแรงกดดันให้ธุรกิจขนาดเล็กหรือธุรกิจอื่นๆที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานของบริษัทหนึ่งเนี่ยต้องลด Impact ด้วยแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยค่ะนักลงทุนแล้วก็สถาบันการเงินเนี่ยก็ให้ความสำคัญมากขึ้นเกี่ยวกับประเด็นด้านความยั่งยืนหรือว่าผู้บริโภคอย่างเราๆลูกค้าเนี่ยก็มีความตื่นตัวในเรื่องนี้แล้วก็หาผลิตภัณฑ์บริการที่ตอบโจทย์ธุรกิจแล้วก็สังคมและสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งตอนนี้ค่านิยมเปลี่ยนแปลงไปความต้องการผู้บริโภคต้องการของที่ มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสังคมน้อยหน่อยนะคะบริษัทก็ต้องตอบสนองตรงนี้หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะหางานแล้วก็อยากจะมองบริษัทที่ทำงานเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแรงกดดันตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยมองเรื่องความยั่งยืนมากขึ้นแต่ว่านอกจากแรงกดดันแล้วอย่างที่เรียนไปมันก็มีโอกาสของภาคธุรกิจเข้ามาด้วยนะคะซึ่งตรงนี้มันก็เลยเป็นแนวโน้มค่ะให้ภาคธุรกิจเนี่ยมามองเรื่องความยั่งยืนหรือว่าตัว
อืม
ESG เนี่ยมากขึ้นหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะแต่ว่าคำว่า ESG เนี่ยค่ะเพิ่งมาถูกให้ความสำคัญอย่างมากเลยเนี่ยในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าไอ้คำว่า ESG ตรงนี้ค่ะจริงๆมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ประมาณปีคศ 2004 นะคะ
อืมค่ะ
อาจจะขยายความเพิ่มเติมเรื่อง ESG ค่ะว่ามันคืออะไรเมื่อกี้ที่ถามกันมาก็คือ ESG เนี่ยเป็นกรอบในการมองประเด็นความยั่งยืนองค์กรที่แบ่งเป็น 3 มิติ ถ้าเรามองเรื่อง E environment เนี่ยจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมเช่นการบริหารจัดการพลังงานการบริหารจัดการน้ำหรือว่าการลดผลกระทบแล้วก็ปรับตัวต่อภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือภาวะโลกรวนแล้วก็ประเด็นใหม่ประเด็นหนึ่งที่ภาคธุรกิจพูดกันเยอะในปีนี้ในเรื่องตัว E ก็คือเรื่องของ biodiversity หรือว่าความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ
ค่ะ
ส่วนประเด็นตัว S เนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของประเด็นทางด้านสังคมประเด็นที่เกี่ยวกับคนต่างๆเช่นสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็นสิทธิแรงงานของบริษัทเองสิทธิแรงงานของซัพพลายเออร์ของบริษัทสิทธิลูกค้าผู้บริโภคหรือว่าความหลากหลายเท่าเทียมนะคะเป็นต้นส่วนตัว G ตัวสุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของ governance หรือว่าเป็นสิ่งที่เรื่องของการกำกับดูแลกิจการบางที่ก็บอกว่าตัว G เนี่ยจะรวมเรื่องการกำกับดูแลแล้วก็ประเด็นทางเศรษฐกิจไว้ด้วยเช่นเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงในมิติต่างๆองค์ประกอบของคณะกรรมการแล้วก็ มี Data และ Governance เข้ามาเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลว่าเก็บความลับลูกค้าเก็บ Data ให้ปลอดภัยทำอย่างไรนะคะหลายท่านอาจจะมองว่าโหย ESG ที่พูดมามันหลายประเด็นเยอะมากที่มีการประเมินองค์กรนะทำไมมันเยอะแล้วครอบคลุมเยอะบริษัทต้องทำทุกเรื่องเลยหรือเปล่าต้องเริ่มยังไงก่อนอาจจะเรียนว่าจากประเด็นความยั่งยืนที่หลากหลายที่เล่ามาเมื่อกี้ค่ะแต่ละประเภทธุรกิจอาจจะเจอ
ค่ะ
ประเด็นที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงแล้วก็ผลกระทบของธุรกิจในอุตสาหกรรมที่ตัวเองดำเนินงานอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละธุรกิจเนี่ยก็จะมีการระบุว่าไอ้ตัวความยั่งยืนหรือ ESG เนี่ยประเด็นไหนสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยกับองค์กรมีความสำคัญในเรื่องกลยุทธ์หรือว่าการดำเนินธุรกิจเนี่ยไปกระทบสังคมและสิ่งแวดล้อมในประเด็นไหนเพราะฉะนั้นประเด็นนั้นๆเนี่ยค่ะก็ต้องถูกบริหารจัดการเป็นพิเศษแล้วก็มีการวัดผลมอนิเตอร์ตั้งเป้าอย่างเป็นพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของการที่องค์กรเนี่ยหันมาใส่ใจเรื่องของ ESG แล้วก็ความยั่งยืนมากขึ้นนะคะเราก็จะมีตัวอย่างที่หลายๆองค์กรทำเนี่ยให้เห็นเป็นรูปธรรมที่หลากหลายเลยนะคะซึ่ง ESG ที่หลายองค์กรเนี่ยกำลังขับเคลื่อนอยู่แล้วก็ให้ความสำคัญเนี่ยอยากจะให้ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเขาทำอะไรที่เป็นรูปธรรมแล้วก็สิ่งนี้นี่แหละที่เรียกว่าความยั่งยืนองค์กรนะคะ
ค่ะจริงๆตัว ESG เนี่ยหลายๆองค์กรอาจจะมองแยกเนาะเป็นประเด็น ES แล้วก็ G อย่างที่บอกแต่ว่าบางองค์กรเนี่ยก็จะเริ่มดูก่อนว่ากฎระเบียบเนี่ยมันมีกฎระเบียบอะไรบ้างเช่นกฎระเบียบที่เป็นสิทธิแรงงานก็จะไปทำเรื่องของการให้สวัสดิการแรงงานอย่างเป็นธรรมแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการเพิ่ม efficiency เข้ามาอีก step หนึ่งนอกเหนือจากที่เป็นเรื่องกฎระเบียบอะค่ะก็เป็นเรื่องของ การลงทุนใน โซล่านะคะ solar panel ตรงนี้มันก็เป็นการลดผลกระทบเรื่องของการใช้ไฟใช่ไหมคะเปลี่ยนมาใช้พลังงานที่เป็นพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นถามว่าตรงนี้องค์กรได้อะไรมันไม่ได้เป็นการทำตามกฎแต่ว่าหลายๆองค์กรก็จะมีการลงทุนในโซล่าแล้วก็มีการลดค่าไฟของบริษัทด้วยหรือว่าบางบริษัทเนี่ยมีการประเมินเรื่องการใช้พลังงานมีการเปลี่ยนเครื่องจักรก็ทำให้ค่าไฟหรือว่าตัวการใช้พลังงานเนี่ยลดลงไปด้วยนะคะแล้วก็ ส่งผลต่อการใช้พลังงานลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยลดลงหรือว่าอีกส่วนหนึ่งมีการลงทุนในระบบที่เป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้ามากขึ้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของตัว G หรือ governance มันก็ทำให้ความเสี่ยงในการที่ Data รั่วไหลหรือว่าการฟ้องร้องกลับมาเนี่ยค่ะน้อยลงเช่นกันนะคะหรือว่าบางบริษัทเองมีการออกนโยบายว่ามีการให้สิทธิเท่าเทียมระหว่างผู้หญิงผู้ชายในการทำงานนะคะตรงนี้ก็เป็นอีก initiative หนึ่งที่เราเห็นค่อนข้างเยอะในการทำเรื่อง ESG ขององค์กรนะคะ
อืมค่ะก็มีตัวอย่างที่หลากหลายเลยนะคะก็แล้วแต่ว่าองค์กรเนี่ยจะเน้นหรือว่าให้ความสำคัญ ESG เรื่องไหนนะคะทีนี้เนี่ยการที่แต่ละองค์กรมีเป้าหมายเรื่องของ ESG เนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของ cost หรือว่าต้นทุนที่องค์กรเนี่ยจะต้องใส่ไปสำหรับทำ ESG เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยเขามีการประเมินกันยังไงไหมคะว่าความคุ้มค่าระหว่างต้นทุนที่เพิ่มขึ้นกับสิ่งที่องค์กรได้รับจากการทำ ESG เนี่ยจะคุ้มค่าหรือเปล่าเนี่ยเขาดูจากอะไรกันคะ
จริงๆ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เป็นที่พูดคุยกันเยอะว่าเราสามารถทำเรื่องของ ESG หรือความยั่งยืนเนี่ยไปพร้อมๆกับการสร้างกำไรสร้างกำไรก็คือเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยได้อย่างไรบ้างหรือว่า ESG เนี่ยเป็นสิ่งหรือความยั่งยืนเป็นสิ่งที่แพงเสมอไปหรือเปล่านะคะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องเรียนว่าการมองเรื่องของความยั่งยืนหรือ ESG นะคะมันอาจจะไม่ใช่การมองระยะสั้นเป็นการสร้างกำไรระยะสั้นอย่างเดียวค่ะมีโมเดลหนึ่งที่พูดกันค่อนข้างเยอะก็คือเรื่องของการสร้างคุณค่าร่วมหรือว่า สร้าง share value ขึ้นมาเป็นแนวทางที่ธุรกิจเนี่ยให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจก็คือเรื่องของการสร้างกำไรในระยะยาวให้กับกิจการแล้วก็สร้างคุณค่าทางสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคิดเรื่องของประเด็นด้าน ESG นะคะอาจจะต้องมองระยะยาวนิดหนึ่งไม่ใช่เราลงทุนในเรื่องของสมมติโซล่าใช่ไหมคะเราอาจจะต้องลงทุนเสียเงินในวันนี้แต่ว่าเราจะมีการประหยัดค่าไฟในอีก5ปี6ปีที่ผ่านมามันก็จะกลับมาเป็นเรื่องของการคืนทุนหรือมีการลงทุนใน ระบบที่มีการประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องควักเงินขึ้นมาลงทุนแต่ว่าในอนาคตแล้วอะค่ะก็จะมีเรื่องของการประหยัดพลังงานมากขึ้นอันนี้เราพูดถึงเรื่องของการลงทุนที่เป็นผลการลงทุนเป็นบวกแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือการลงทุน หรือว่าการปรับปรุงการดำเนินงานเพื่อที่จะไม่ให้ถูกปรับในอนาคตนะคะอาจจะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพในประเด็นทางด้านสังคมละกันว่าจะมีตัวอย่างเรื่องของประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนนะที่เรามองระยะยาวนะคะว่าที่ส่งผลต่อความเสียหายทางด้านการเงินเพราะบางคนเนี่ยจะมองว่าการทำเรื่องความยั่งยืนหรือ ESG เนี่ยเป็นเรื่องของการทำดีทำเพื่อสังคมแต่ว่าจริงๆแล้วการทำ ESG หรือว่าการดำเนิน งานองค์กรหรือดำเนินธุรกิจเนี่ยให้มีความยั่งยืนมากขึ้นคือต้องผนวกเข้าไปในกลยุทธ์ขององค์กรนะคะเคสที่อาจจะมาเล่าก็คือเป็นเคส บริษัทแฟชั่นละกันชื่อว่าบูฮูนะคะในประเทศอังกฤษบริษัทเนี้ยตั้งขึ้นประมาณปีคศ 2006 นะคะรายได้ในช่วงปีที่ผ่านมาของบูฮูเองก็น่าจะประมาณ 1,700 ล้านปอนด์แล้วก็มีลูกค้า10 เกือบ 20 ล้านรายเลยค่ะในช่วงโควิดเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าการซื้อของออนไลน์มันทำง่ายมากเนาะออนไลน์ fast fashion brand หรือพวกแฟชั่นเนี่ยขายดีบริษัทเนี้ยค่ะเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายแล้วก็หลายชิ้นเนี่ยผลิตขึ้นในประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็มีการใช้ โรงงานในเมืองที่ชื่อว่าเลสเตอร์นะคะในปี 2020 เนี่ยช่วงที่โควิดกำลังครุกรุ่นเลยเนี่ยมีการตรวจสอบโรงงานโรงงานหนึ่งของบริษัทเนี่ยก็ มีการพบการกดขี่แรงงานในโรงงานของบูฮูในประเทศอังกฤษนะคะรวมถึงมีการจ่ายเงินค่าจ้างเนี่ยต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำมากซึ่งถ้าเรามองประเด็นนี้ก็จะเห็นว่ามีประเด็นตัว S ขึ้นมาก็คือเรื่องสิทธิมนุษยชนที่บริษัทเนี่ยถูกตรวจสอบมากขึ้นการไปกดขี่แรงงานบริษัทอาจจะลดต้นทุนแล้วก็ทำกำไรได้ในระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยค่ะพอมันมีประเด็นนี้ออกมาในสื่อทางตลาดทางผู้บริโภคเองเนี่ยก็มี reaction เนี่ยให้ตัวราคาหุ้นหรือว่า market value ของบริษัทเนี่ยค่ะตกลงอย่างมาก รวมถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยซัพพลายเออร์ของบริษัทเนี่ยก็ มา ตอบโต้เรื่องดังกล่าวโดยถอดแบรนด์เนี่ยค่ะออกจากแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของตัวเองแล้วก็นอกจากนี้ทางบริษัทเนี่ยค่ะบริษัทบูฮูเนี่ยยังโดนนักลงทุนกองทุนแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆเนี่ยค่ะขู่ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากราคาหุ้นที่ดิ่งลงจากประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนตรงนั้นด้วยเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นการทำ ESG หรือลงทุนเพื่อให้เกิดผลกำไรอย่างเดียวแต่ว่าการลงทุนเรื่อง ESG หรือทำเรื่อง ESG ตรงเนี้ยค่ะเป็นการป้องกันเรื่องของ การฟ้องร้องหรือว่าเหตุที่เป็นตัว impact ที่เป็นทางลบเนี่ยค่ะที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะชวนมองเป็น3ระดับด้วยกันอย่างที่เรียนไปตอนแรกก็คือธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินการได้ความยั่งยืนได้ไปพร้อมๆกับสร้างมูลค่าธุรกิจเนี่ยในระยะยาวได้โดยมองผ่าน3ระดับระดับแรกก็คือ1 ESG ที่ไปสอดคล้องกับการทำตามกฎหมายนะคะอันที่2ก็คือการทำ ESG เพื่อเพิ่ม efficiency ของการดำเนินงานในองค์กรประหยัดต้นทุน แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยเป็นขั้นสูงสุดค่ะก็คือการทำ ESG เพื่อที่จะมองแกลบในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะคะเพื่อที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์บริการของเราเนี่ยเป็นมิตรกับสังคมและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคหรือคนใช้
อืม
Product เนี่ยเห็น value ตรงนี้แล้วก็ทำให้เกิดคุณค่าแล้วก็สร้างผลกำไรในระยะยาวด้วยอะค่ะ
อืมค่ะโอ้ชัดเจนนะคะมิติถึงการมองเรื่องของ ESG ในมุมขององค์กรแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณค่าที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วก็ตอบโจทย์สังคมด้วยนะคะทีนี้เนี่ยตอนนี้จะเห็นว่ามีการจัดเรตติ้งแล้วก็การให้รางวัลหรือว่าการจัดอันดับสำหรับองค์กรที่มุ่งเป้าด้าน ESG นะคะตรงนี้เนี่ยในบ้านเรามีการให้รางวัลกันแบบไหนยังไงบ้างตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะอาจจะเล่าย้อนไปนิดนึงว่าจากเล่าเรื่องที่เล่ามาเมื่อกี้จะทำให้เห็นว่านอกจากไอ้ประเด็นต่างๆด้าน ESG แล้วอะค่ะมันทำให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนองค์กรหรือว่าข้อมูลเรื่องการใช้น้ำใช้ไฟสิทธิมนุษยชนหรือว่าเรื่องของเคสที่เป็นการฟ้องร้องต่างๆเนี่ยมันสำคัญขึ้นก็คือข้อมูล ESG เนี่ยสำคัญขึ้นนะคะอย่างTDRIเองก็มีการสำรวจเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืนของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยในช่วงปี 2558 ถึง 2564 เนี่ยเราก็เห็นว่าบริษัทจากกลุ่มตัวอย่างที่เราสำรวจเนี่ยมีแนวโน้มเปิดเผยข้อมูล ESG เนี่ยมากขึ้นนะคะเพราะประเด็นด้านความยั่งยืนหรือว่า ESG เนี่ยมัน สำคัญมากขึ้นมันก็ถูกรวมเป็นเกณฑ์หนึ่งในการตัดสินใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรโดยเฉพาะนักลงทุนแล้วก็ผู้ให้เงินผู้ให้การสนับสนุนองค์กรนะคะทำให้ข้อมูลตรงนี้ค่ะมันสำคัญมากแล้วก็ถูกใช้นะคะ การถูกใช้ข้อมูลตรงนี้ยังถูกใช้ในการประเมินให้เรตติ้งแล้วก็รางวัลจากสถาบันต่างๆทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยจนรางวัลต่างๆพวกนี้มันกลายเป็นสิ่งที่บ่งชี้ความสำเร็จขององค์กรในเรื่องของการทำงานด้านความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นแบบที่เราเห็นในสื่อผ่านการประชาสัมพันธ์ภายนอกขององค์กรหรือว่าเป็นเครื่องมือที่ทางผู้บริหารหรือว่าทางหน่วยงานในองค์กรเนี่ยใช้สื่อสารกับพนักงานภายในองค์กรว่าอันนี้เป็นเป้าที่เราจะ สร้างความรับผิดชอบแล้วก็เป็นเป้าที่เราเนี่ยต้อง บรรลุร่วมกันนะคะเราโดยทั่วไปแล้วการประเมินเรื่องความยั่งยืนแล้วก็รางวัลความยั่งยืนองค์กรเนี่ยค่ะ ต้องเรียนว่ามีหลายสถาบันที่มีการประเมินแล้วก็มีการให้รางวัลอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ แต่ละสถาบันเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันในวัตถุประสงค์เช่นการประเมินเพื่อคัดเลือกบริษัทเข้าในดัชนี Dow Jones Sustainability Index หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อเล่นว่า DJSI นะคะอันนี้เป็นของระดับสากลหรือว่าเป็นการประเมินหุ้นยั่งยืนของประเทศไทยนะคะที่เราเรียกว่า ESG Rating อันนี้ก็จะเป็นการประเมิน หุ้นยั่งยืนนะคะหรือก็มีการประเมินแบบอื่นๆอีกเช่นประเมินความยั่งยืนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าความยั่งยืนเกี่ยวกับกิจกรรมในห่วงโซ่อุปทานหรือว่าโซ่คุณค่าของธุรกิจนะคะในด้านของรางวัลเกี่ยวกับความยั่งยืนเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเราจะเห็นรางวัล Set Sustainability Award นะคะที่คัดเลือกบริษัทที่ได้
ค่ะ
ESG Rating ที่เราไปเมื่อกี้ค่ะตามเกณฑ์มาพิจารณาเพิ่มเติมเพื่อให้รางวัล นะคะอาจจะขอเล่าเรื่องเรตติ้งที่อาจจะเข้ามาใกล้ตัวพวกเราหน่อยนิดนึงละกันในฐานะนักลงทุนรายย่อยนะคะปีที่แล้วทุกท่านอาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับกองทุนไทย
ค่ะ
ESG ใช่ไหมคะ
อาลดหย่อนได้ด้วย
ที่ ทุกท่านสามารถใช่ค่ะที่สามารถซื้อแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้นะคะ
ค่ะ
โดยปีที่แล้วเนี่ยจะมีให้เลือกประมาณ20กว่ากองทุนในช่วงปีที่แล้วนะคะไม่แน่ใจว่าทางคุณปวีณามัยได้ลงทุนในไทย ESG ไปบ้างไหมคะ
ใส่ไปด้วยค่ะ
ไปด้วยนะคะถึงแม้หลายๆท่านเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้มีให้เลือกประมาณ20กองทุนนะแล้วก็ความหลากหลายเนี่ยยังน้อยแต่ว่าคาดว่าในปีนี้ค่ะกองทุนตรงนี้มันจะ
ค่ะ
มีมากขึ้นนะคะให้หลายๆท่านเนี่ยได้เลือกดูเพิ่มเติมทีนี้ถามว่า ทุนเนี้ยค่ะมีหุ้นหรือว่าตราสารหนี้เนี่ยที่ถูกรวมเข้าไปอยู่ในกองทุนเนี่ยมีตัวไหนบ้างและมีเกณฑ์อย่างไรบ้างแต่ละกองทุนก็ต้องเรียนว่ามีเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะแล้วก็หลายกองทุน
อืม
ใช้เกณฑ์ไอ้ตัวประเมิน Set ESG Rating เนี่ยเข้ามาประกอบการเลือกหุ้นหรือเลือกตราสารเนี่ยเข้าไปในกองทุนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง use case หรือว่าการใช้ตัว rating พวกนี้นะคะนอกจากในประเทศไทยแล้วก็จะมีการประเมินไอ้ตัว DJSI หรือว่าดัชนีดาวโจนส์ Sustainability Index ที่โบเล่าไปเมื่อกี้ค่ะว่าที่หลายหลายคนอาจเคยได้ยินกัน
ค่ะ
DJSI ก็เป็นดัชนีความยั่งยืนที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลเลยนะคะที่ประเมินบริษัทจดทะเบียนส่วนมากองค์กรที่ได้รับการจัดอันดับเนี่ยจะถือเป็นองค์กรขนาดใหญ่แล้วก็มีการประเมินทุกปีบริษัทที่อยู่ในการประเมินเนี่ยก็จะอยู่ในเรดาร์ความสนใจของนักลงทุนแล้วก็เข้าใจว่าตอนนี้มีบริษัทในไทยเนี่ยประมาณ30แห่งนะคะที่ติดดัชนีนี้นะคะแล้วก็นอกจาก จะถูกให้ความสนใจจากนักลงทุนแล้วเนี่ยเรตติ้งหรือการประเมินต่างๆเนี่ย ยังถูกใช้นะคะในการเป็นเงื่อนไขในการปรับดอกเบี้ยในการออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนต่างๆด้วยก็จะเห็นว่าตัวเรตติ้งหรือข้อมูลเรื่อง ESG นะคะถูกนำมาใช้มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็ตามค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็ใกล้ตัวเลยนะคะที่แต่ละองค์กรนี่ก็ให้ความสำคัญเรื่องของ ESG แล้วก็มีการจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนแล้วก็มีตัวชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องของ ESG ด้วยนะคะทีนี้อยากให้คุณโบเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับข้อเสนอแนะเพื่อที่คนที่ทำงานด้าน ESG หรือว่าองค์กรที่มีเป้าหมายด้าน ESG หรือว่าผู้บริโภคเองเนี่ยค่ะเขาจะดูยังไงหรือว่าประเมินยังไงว่าสิ่งที่องค์กรทำ ESG เนี่ยมันเกิดประโยชน์ด้านความยั่งยืนจริงๆนะคะ
ค่ะต้องเรียนว่าการอย่างที่เรียนไปว่าการประเมินแต่ละสถาบันเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่แตกต่างกันแล้วก็ใช้ข้อมูลที่แตกต่างกันนะ บางเกณฑ์การประเมินเนี่ยก็ใช้ข้อมูลที่องค์กรเปิดเผยในที่สาธารณะนะคะหรือบางองค์กรเนี่ยก็ให้บริษัทเนี่ยตอบคำถามหรือเป็น questionnaire ในการประเมินตัวเองทำให้ข้อมูลบางส่วนเนี่ยอาจจะมองไม่รอบด้านนักเพราะว่าบางทีเนี่ยบริษัทก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยข้อมูล ผลกระทบเชิงลบจากการดำเนินธุรกิจเนี่ยผนวกเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมองเกณฑ์ต่างๆตรงนี้บางรางวัลเนี่ยยังขาดการชี้แจงวิธีการประเมินอย่างชัดเจนเหมือนเป็น black box เราเห็นแค่เป็นตัว output ออกมาว่าเรทมันเป็นยังไงแต่เราไม่รู้ว่าการประเมินข้างในเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็คนทั่วๆไปอย่างเราที่จะใช้ข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะไม่สามารถเข้าถึงเกณฑ์การประเมินได้อย่างละเอียดทำให้การตีความหรือว่าการใช้ผลตรงนี้ค่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าตัวเลขที่มันออกมา1ค่าหรือว่าเรตติ้งที่ออกมา1ค่าเนี้ยในมิติด้าน E S หรือว่า G เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วประเด็นไหนบ้างที่บริษัททำได้ดีแล้วก็บริษัทยังต้องปรับปรุงนะคะนอกจากนี้การประเมินต่างๆเนี่ยอาจจะยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการนำข้อมูลผลกระทบเชิงลบจากองค์กรเนี่ยเข้ามาผนวกในการประเมินด้วยแต่ว่า บางการประเมินเองก็มีการพยายามแก้ไขนะคะข้อจำกัดดังกล่าวโดยเช่นการประเมินเพื่อคัดเลือก องค์บริษัทหรือว่าหุ้นเนี่ยเข้าดัชนี DJSI เนี่ยก็มีการผนวกเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลจากสื่อต่างๆแล้วก็การถามความเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเข้ากับแบบประเมินตัว ESG ตัวนี้ด้วยนะคะโดยจะมีการตรวจเรื่องข่าวเสียหายของบริษัทที่อาจจะกระทบต่อชื่อเสียงแล้วก็องค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะดูตัว rating จากข้อมูลที่บริษัทตอบแล้วเนี่ยก็จะมีการดูข้อมูลจากสื่อแล้วก็ความเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องของการแนะนำเนี่ยคิดว่า เราอาจจะต้องดูว่าตัวผู้ที่ประเมินเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนมีการเปิดเผยเรื่องของเกณฑ์การประเมินอย่างโปร่งใสหรือไม่มีเรื่องของ conflict of interest เข้ามาหรือเปล่าไม่ใช่ว่ารางวัลนี้ถ้าจ่ายเงินก็สามารถซื้อได้นะคะก็ต้องดู governance ของการประเมินด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนอกจากทุกท่านที่ใช้ข้อมูลตรงนี้ค่ะอาจจะดูเรื่องของ rating ที่ออกมาแล้วก็จะไปดู แหล่งข้อมูลอื่นๆประกอบด้วยเช่นข่าวของบริษัทเนี่ยมีการออกมาแล้วมันสะท้อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัว rating นี้ไหมเพราะแต่ละ rating เนี่ยก็ใช้เกณฑ์ที่ต่างกันค่ะ
อืมค่ะตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของการประเมิน ESG นะคะว่าจริงๆแล้วฟังดูก็ถ้าจะให้ประเมินแล้วก็ให้ได้เห็นทุกมิติจริงๆก็อาจจะต้องเป็นการประเมินแบบรอบด้านแล้วก็ให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยร่วมประเมินด้วยนะคะก็จะทำให้เห็นเรื่องของการประเมินด้านความยั่งยืนขององค์กรต่างๆอย่างแท้จริงด้วยนะคะทีนี้ในอนาคตค่ะถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเทรนด์ของการที่องค์กรเนี่ยจะให้ความสำคัญกับ ESG เนี่ยจะมีทิศทางเป็นยังไงมีประเด็นไหนที่น่าจะจับตามองต่อไปบ้างคะ
ค่ะคิดว่าข้อมูล ESG นะคะน่าจะมีความสำคัญมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรียนนักลงทุนเนี่ยก็มาใช้ข้อมูลในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะแล้วอย่างในบริบทประเทศไทยเองอะค่ะก็อย่างจะมีตัว Set ESG Rating ใช่ไหมคะที่ตอนนี้ที่ในสมัยก่อนเนี่ยบริษัทที่อยากประเมินหรืออยากมี rating อาจจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่อย่างเดียวแต่ตอนนี้บริษัทขนาดกลางเล็กลงมาเนี่ยก็อยากจะได้รับการประเมินก็มี label ตรงนี้เหตุเพราะว่า จะได้ถูกคัดเลือกเข้าไปในกองทุนที่เป็นตัว ESG label ต่างๆ แต่พอกลับมามองเรื่องของการประเมิน ESG แล้วเนี่ยค่ะก็อาจจะขออนุญาตฝากไว้ 2-3 ประเด็นที่เป็นสอดคล้องกับเทรนด์ในอนาคตด้วยในเรื่องของการประเมินและการใช้ข้อมูลนะคะ ในส่วนของบริษัทที่ได้รับเรตติ้งเนี่ยค่ะเข้าใจว่ากลไกการประเมินแล้วก็ประชาสัมพันธ์เนี่ยบริษัทพอรับรางวัลรับเรตติ้งมาแล้วก็อยากจะฉลองความสำเร็จโดยการประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะก็อยากให้เรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือว่าการเคลมเรื่อง ESG เนี่ยค่ะไม่เกิดการ overclaim ก็คือถ้าทำ100ก็ต้องบอก100ไม่ใช่ทำ100แล้วก็ไปประชาสัมพันธ์150อย่างเงี้ยค่ะก็ประชาสัมพันธ์ให้สอดคล้องกับสิ่งที่บริษัทเป็นสิ่งที่บริษัทมีนะคะแล้วก็เวลาประเมินหรือว่าเข้า รับการประเมินเนี่ยก็อาจจะเลือก เกณฑ์ประเมินหรือว่าบริษัทประเมินที่น่าเชื่อถือแล้วก็เวลามองผลการประเมินนะคะไม่ได้มองว่าเป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์อย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่มีการประเมินออกมาแล้วมีแกลบหรือว่ามีสิ่งที่ต้องปรับปรุงเนี่ยค่ะก็นำตรงนั้นเนี่ยมาปรับปรุงเพื่อสะท้อนการพัฒนาการดำเนินงานขององค์กรภายในด้วยในส่วนของผู้ใช้ข้อมูลเมื่อกี้คุยกันไปแล้วว่าอีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะใช้ข้อมูล ESG ตรงนี้ค่ะคล้ายๆข้อมูลทางการเงินก็คือเมื่อก่อนเรามองกำไรของบริษัทตอนนี้เรามองเรื่องผลประกอบการด้าน ESG หรือว่าตัวที่เป็น non financial ด้วยก็ใช้ข้อมูลแล้วก็มองข้อมูลอย่างรอบด้านมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับผลเรตติ้งผลประเมินหรือข้อมูลที่ได้ออกมานะคะแล้วก็สุดท้ายหน่วยงานที่ให้เรตติ้งในประเทศไทยตอนนี้ก็ยังมีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็มีอาจจะมีหน่วยงานอื่นๆที่มีการประเมินเรตติ้งด้วยนะคะก็ต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักการประเมินเพื่อให้เกณฑ์การประเมินเนี่ยโปร่งใสมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นคิดว่าเป็นเทรนด์ในอนาคตที่ตัวข้อมูลตัวนี้มันจะถูกให้ความสำคัญมากขึ้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับการความโปร่งใสในการใช้ข้อมูลและการได้มาซึ่งข้อมูลมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะโอ้วันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การให้ความสำคัญเรื่องของ ESG ความยั่งยืนองค์กรนะคะที่ตอนนี้เนี่ยหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดเล็กกลางใหญ่ก็ให้ความสำคัญกันมากขึ้นนะคะเทรนด์ของ ESG ได้เห็นตัวอย่างของการทำ ESG หลายๆรูปแบบนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการประเมิน ESG เพื่อที่จะผลักดันให้ความยั่งยืนขององค์กรเนี่ยเป็นเรื่องที่ยั่งยืนจริงๆด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้คุยกันนะคะกับอีกหนึ่งเรื่องใกล้ตัวค่ะความยั่งยืนองค์กรรางวัลและเป้าหมายชี้วัดอย่างไรนะคะโดยดร.ชาริกาชาญนันทพิพัฒน์ค่ะนักวิชาการการดำเนินธุรกิจและการพัฒนาที่ยั่งยืนของ TDRI นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ตอนนี้เนี่ยการขับเคลื่อนองค์กรหลายๆที่นะคะการทำธุรกิจก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็ทิศทางที่จะสร้าง ESG ที่ยั่งยืนจริงๆนะคะวันนี้ได้คุยกันกับนักวิจัยของ TDRI ค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ